อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ หกสี่ศูนย์สามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นายสุชาติกับพวกโจทก์พลตำรวจตรีพงศักดิ์ กับพวกจำเลย ศาลพิพากษาว่า พฤติการของโจทก์ทั้งสามเกี่ยวกับการทำสัญญาจะขายที่ดินแก่จำเลยที่หนึ่ง มีเหตุทำให้จำเลยที่หนึ่งเข้าใจได้ว่าโจทก์ทั้งสาม ร่วมกันหลอกลวงจำเลยที่หนึ่ง ทั้งข้อความที่จำเลยที่หนึ่งแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ก็เป็นการแจ้งความไปตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ การกระทำของจำเลยที่หนึ่งจึงไม่มีมูลความผิดฐาน แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา และการที่จำเลยที่หนึ่ง เข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการในคดีที่ พนักงานอัยการฟ้องโจทก์ทั้งสามเป็นจำเลย ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์ของจำเลยที่หนึ่ง ย่อมไม่มีมูลความผิดฐาน ฟ้องเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาเช่นกัน เมื่อจำเลยที่หนึ่งแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่โจทก์ทั้งสาม ในข้อหาฉ้อโกง และตามคำแจ้งความร้องทุกข์ ของจำเลยที่หนึ่งมีพฤติการต่างๆให้เข้าใจได้ว่า โจทก์ทั้งสามร่วมกระทำความผิดฐานฉ้อโกงทรัพย์ของจำเลยที่หนึ่ง การที่ จำเลยที่สาม ในฐานะพนักงานสอบสวนรับคำร้องทุกข์ ได้ดำเนินการ และเมื่อสอบสวนแล้ว ได้ทำความเห็นว่าควรสั่งฟ้อง จึงเป็นเรื่องที่อยู่ในดุลพินิจของจำเลยที่สาม ในฐานะพนักงานสอบสวนที่จะกระทำได้โดยชอบ ส่วนการออกหมายจับโจทก์ทั้งสามนั้นก็เป็นการออกหมายจับหลังจากที่โจทก์ทั้งสามไม่ไปพบพนักงานสอบสวน ตามหมายเรียกหลายครั้ง กรณีจึงมีเหตุที่จะออกหมายจับโจทก์ทั้งสามได้ ในการออกหมายจับ กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งลงวันที่ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เห็นชอบ ให้ออกหมายจับโจทก์ที่หนึ่ง ถ้าโจทก์ที่หนึ่งมิได้โอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินภายในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วน โจทก์ที่สอง และที่สามให้สอบสวนต่อไป การที่ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นเวลาที่โจทก์ที่หนึ่ง ยังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ให้แก่จำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สอง ในฐานะผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลที่เกิดเหตุได้ออกหมายจับโจทก์ทั้งสาม จึงไม่เป็นการฝ่าฝืน หรือผิดระเบียบข้อบังคับของกระทรวงมหาดไทยดังที่โจทก์ทั้งสามกล่าวอ้าง การกระทำของจำเลยที่สอง และที่สาม ไม่มีมูลความผิดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยมิชอบ การจับโจทก์ที่หนึ่งที่บ้านโดยมีหมายจับของเจ้าพนักงานตำรวจและหมายค้นของศาล ทั้งพฤติการในการ ค้นจับกลุ่ม ก็ปรากฏว่า เจ้าพนักงานตำรวจ ไปที่บ้านโจทก์ที่หนึ่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาที เมื่อได้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าพนักงานตำรวจและแสดงหมายค้น โจทก์ที่หนึ่งซึ่งอยู่อยู่บริเวณด้านในรั้วบ้านได้ปิดล็อกกุญแจรั้วหน้าบ้านแล้ววิ่งหนีเข้าบ้านไปปิดล็อกกุญแจบ้านด้านในอีกชั้นหนึ่ง และไม่ยอมเปิดประตูโดยอ้างว่า จะไปมอบตัวในวันหลัง แสดงว่าโจทก์ที่หนึ่ง ไม่ยอมให้เจ้าพนักงานตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม การที่ เจ้าพนักงานตำรวจเข้าไป ใช้ไม้กระแทกประตูบ้าน ที่ปิดล็อกกุญแจด้านในไว้จนเปิดออกแล้วเข้าไปจับโจทก์ที่หนึ่ง จึงเป็นกรณีจำเป็นซึ่ง เจ้าพนักงานตำรวจผู้จัดการตามหมายค้น มีอำนาจกระทำได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง โจทก์ทั้งสามถูกจับกุมไปที่สถานีตำรวจเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา เมื่อไปถึงพนักงานสอบสวนซึ่งรับตัวโจทก์ที่หนึ่ง ย่อมจะต้องทำการสอบสวนและทำประวัติโจทก์ที่หนึ่ง กับโจทก์ที่สองและที่สาม ซึ่งถูกจับกุมในเวลาต่อมา อีกทั้ง ในการสั่งคำร้องขอปล่อยชั่วคราวของโจทก์ทั้งสาม ยังจะต้องพิจารณาข้อกล่าวหา พยานหลักฐาน พฤติการต่างๆแห่งคดีและความน่าเชื่อถือของหลักประกันด้วย ซึ่งจะต้องใช้เวลาตามสมควร การที่เจ้าพนักงานตำรวจดำเนินการต่างๆดังกล่าวโดยใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง จึงสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว โจทก์ทั้งสามเช่นนี้ เป็นการใช้เวลาตามสมควรแล้ว การทำของจำเลยที่สองและที่สามไม่มีมูลความผิดฐาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยมิชอบ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า ประกอบ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่ บัญญัติให้ศาลมีอำนาจเต็มที่ในอันที่จะวินิจฉัยพยานหลักฐานที่คู่ความ นำสืบมานั้นเป็นอันเพียงพอให้เชื่อฟัง เป็นยุติได้หรือไม่ และพิพากษาคดีไปตามนั้น เมื่อปรากฏว่าจากคำเบิกความของโจทก์ที่หนึ่ง ซึ่งแม้นจะเบิกความยังไม่จบคำถามค้านของทนายจำเลย ประกอบพยานเอกสารที่คู่ความทั้งสองฝ่ายอ้างส่งศาล ข้อเท็จจริงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้ว คดี จึงไม่จำต้องไต่สวนมูลฟ้องอีกต่อไป ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้งดการไต่สวนมูลฟ้อง และศาลล่างทั้งสองพิพากษายกฟ้องมานั้น ชอบแล้ว กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือ ทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ผู้ใด แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา แก่พนักงานอัยการ ผู้ว่าคดี พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สี่ สองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ผู้ใดรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น แจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวน หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาว่า ได้มีการกระทำความผิด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ถ้าการแจ้งข้อความตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หรือมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องถูกบังคับตามวิธีการเพื่อความปลอดภัย ผู้กระทำ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ วรรคสอง ถ้าการแจ้งตามความในวรรคแรก เป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคลใด ต้องรับโทษ หรือรับโทษหนักขึ้น ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผู้ใดเอาความอันเป็นเท็จฟ้องผู้อื่นต่อศาลว่ากระทำความผิดอาญา หรือว่า กระทำความผิดอาญาแรงกว่าที่เป็นความจริง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้ มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา เก้าสิบสี่ ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจที่ทำการค้นในที่ระโหฐาน สั่งเจ้าของหรือคนอยู่ในนั้น หรือผู้รักษา สถานที่ซึ่งจะค้น ให้ยอมให้เข้าไปโดยมิหวงห้าม อีกทั้งให้ความสะดวกตามสมควรทุกประการในอันที่จะจัดการตามกฎหมายจะจัดการตามหมาย ทั้งนี้ให้พนักงาน ผู้นั้นแสดงหมาย หรือถ้าค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายก็ให้แสดงนามและตำแหน่ง มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง ถ้าบุคคลดังกล่าวในวรรคต้นมิยอมให้เข้าไป เจ้าพนักงานมีอำนาจใช้กำลังเพื่อเข้าไป ในกรณีจำเป็นจะเปิดหรือทำลายประตูบ้านประตูเรือน หน้าต่างรั้วหรือสิ่งกีดขวางอย่างอื่น ทำนองเดียวกันนั้นก็ได้ ประมวลกฎหมายวิธีวินาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้ารู้ตัวผู้กระทำความผิดแต่เรียกหรือจับตัวยังไม่ได้ เมื่อได้ความตามทางสอบสวนอย่างใด ให้ทำความเห็นว่า ควรสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องส่งไปพร้อมกับสำนวน อย่างพนักงานอัยการ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วรรคสอง ถ้าพนักงานอัยการเห็นชอบว่าควรสั่งไม่ฟ้องให้ยุติการสอบสวนโดยสั่งไม่ฟ้อง และให้แจ้งคำสั่งนี้ให้พนักงานสอบสวนทราบ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วรรคสาม ถ้าพนักงานอัยการเห็นว่าควรสอบสวนต่อไป ก็ให้สั่งพนักงานสอบสวนปฏิบัติเช่นนั้น มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วรรคสี่ ถ้าพนักงานอัยการเห็นควรสั่งฟ้อง ก็ให้จัดการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้ได้ตัวผู้ต้องหามา ถ้าผู้ต้องหาอยู่ต่างประเทศ ให้พนักงานอัยการจัดการเพื่อขอให้ส่งตัวข้ามแดนมา ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่ ให้ศาลมีอำนาจเต็มในอันที่จะวินิจฉัยว่าพยานหลักฐานที่คู่ความนำมาสืบนั้น จะเกี่ยวกับประเด็น และเป็นอันเพียงพอ ให้เชื่อฟังเป็นยุติได้หรือไม่ และพิพากษาคดีไปตามนั้น มาตรา หนึ่งร้อยสี่ วรรคสอง ในการวินิจฉัยว่าพยานบอกเล่าตามมาตรา เก้าสิบห้าทับหนึ่ง หรือบันทึกถ้อยคำ ที่ผู้ให้ถ้อยคำมิได้มาศาลตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบทับหนึ่ง วรรคสามและวรรคสี่ หรือบันทึกถ้อยคำตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบทับสอง จะมีน้ำหนักให้เชื่อได้หรือไม่เพียงใดนั้น ศาลจะต้องกระทำด้วยความระมัดระวังโดยคำนึงถึงสภาพลักษณะ และแหล่งที่มาของพยานบอกเล่าหรือบันทึกถ้อยคำนั้นด้วย